เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมอนุชา บูรพชัยศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ผมมีโอกาสได้ อ่านนะครับในส่วนของรายงานการเงินแผ่นดินที่วันนี้ได้ มารายงานให้กับที่ประชุมสภาแห่งนี้ได้รับทราบ ไม่ได้มีข้อสังเกตหรือว่าข้อห่วงใยเป็นกรณีพิเศษนะครับแต่อยากที่จะ ไฮไลท์สำคัญที่ผมคิดว่าอยากให้สมาชิกสภาแห่งนี้แล้วก็พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้รับทราบนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ ผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธินะครับในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูในตอนปัจจุบันนะครับขออนุญาตที่จะเอาตัวเลขที่เป็นปัจจุบันหน่อยเพราะว่าที่ส่งมาเป็นปี 2565 ซึ่งก็อาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเอาล่าสุดที่มาดูเนี่ยจะเห็นว่าผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วง 9 เดือนแรกของปีงบประมาณ 2566 คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 จนถึงมิถุนายน 2566 พูดง่ายๆว่าต่อจากรายงานของการเงินแผ่นดินฉบับนี้เนี่ยเราก็ยังเห็น แนวโน้มหรือว่าเทรนด์ที่ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็สูงกว่าประมาณการตามเอกสารงบประมาณด้วยซ้ำไปถึง 7.5% แล้วก็สูงกว่ารายได้ในช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 5.2% อันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ต้องบอกเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้หลายๆคนที่ตั้งข้อสังเกตนะครับในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันนะครับของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้มีความสบายใจในเรื่องของตัวเลขมากขึ้น นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของรายได้ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับดูจากรายงานการเงินแผ่นดินเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจากกลุ่มรายได้ที่มีสัมพันธ์กับทางด้านเศรษฐกิจสูงนั่นหมายความว่า S-curve ต่างๆเป้าหมายที่รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายมาเริ่มที่จะ shift ไปแนวนั้นแล้วตามที่มีนะครับกลุ่มรายได้ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแล้วก็กลุ่มรายได้ที่มาจากการค้าระหว่างประเทศที่มีการขยายขึ้นจากปีก่อนๆนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับการจัดเก็บรายได้ก็ยังคงต่ำกว่าก่อนที่จะเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างแน่นอนซึ่งอันนี้ก็เป็นเทรนด์หรือว่าเป็นแนวทางที่เกิดขึ้นอยู่แล้วทั่วโลก สำหรับวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 เนี่ยก็มีการปรับตัว ลดลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายเพื่อที่จะชำระหนี้และภาระผูกพันจากการดำเนินนโยบายในอดีตที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในส่วนต่างๆอันนี้อาจจะต้องพูดถึงเรื่องของก่อนหน้านี้ด้วยที่มีการ ภาระผูกพันหนี้ต่างๆมารวมถึงรายจ่ายสวัสดิการในเรื่องของบุคลากรของรัฐด้วย สำหรับสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของระดับเงินคงคลังนะครับเท่าที่ได้อ่านดูก็คือว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน จากการเกินดุลเงินสดนะครับของภาคงบประมาณเป็นสำคัญทั้งนี้ในส่วนของเท่าที่ดูก็คือระดับคงคลังมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องจากสิ้นปีงบประมาณ 2562 นั่นหมายถึง 4 ปีที่ผ่านมานะครับระดับเงินคงคลังมีการเพิ่มมากขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะมีสถานการณ์โควิด -19 ก็ดีแต่ตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะดำเนินการทำให้ระดับเงินคงคลังสูงขึ้นสะท้อนถึงสภาพคล่องการเบิกจ่ายงบประมาณที่ยังคงอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ มีส่วนที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงเรื่องของระดับหนี้สาธารณะนะครับซึ่งถ้าดูที่สิ้นปีงบประมาณ 2565 ก็จะเห็นว่าอยู่ที่ 60.4% ต่อ GDP ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นมาจากการดำเนินนโยบายการคลังแบบขยายตัวในช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของหนี้สัดส่วนสาธารณะต่อ GDP เอาอัปเดตกว่านั้นอีกนิดนึงมาอยู่ที่สิ้นเดือนมีนาคม 2566 ก็จะปรับขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ 61.3% นะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ในกรอบที่คณะกรรมการ กำหนดไว้ไม่เกิน 70% สำหรับสัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณเนี่ยกรอบที่คณะกรรมการกำหนดไว้ไม่เกิน 35% แต่ปรากฏว่าสัดส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นจริงอยู่ที่ 30.91% นะครับถ้าเราไปดูสัดส่วนอื่นๆเช่นสัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อหนี้สาธารณะทั้งหมดจะเห็นว่ากรอบที่คณะกรรมการกำหนดไว้ไม่เกิน 10% ตัวเลขที่สัดส่วนหนี้ที่เกิดขึ้นจริงอยู่เพียงแค่ 1.63% เท่านั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือสัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้จากการส่งออกสินค้าและบริการ กรอบที่คณะกรรมการกำหนดให้ไว้ไม่เกิน 5% สัดส่วนที่เกิดขึ้นจริงอยู่เพียงแค่ 0.05% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่าในภาวะปกติรัฐบาลได้กู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณเพื่อนำไปใช้ในการลงทุนโดยกว่า 75% ของเงินกู้เป็นการกู้เพื่อโครงการดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคมนาคมขนส่งพลังงานสาธารณูปโภคสาธารณูปการการศึกษาและที่อยู่อาศัย โดยเรื่องของหนี้สาธารณะก็ยังอยู่ในส่วนที่รับได้ นะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องเรียนว่ารัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถที่จะบริหารหนี้สาธารณะได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีต้นทุนที่เหมาะสมและก็ความเสี่ยงที่ยอมรับได้อีกทั้งหนี้กว่า 98% อันนี้สำคัญมากครับท่านประธานเป็นหนี้เงินสกุลบาท จึงช่วยลดความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนได้ นอกจากนี้รัฐบาลก็ได้มีการชำระเงิน เป็นหนี้เนี่ยก่อนครบกำหนดนะครับ ซึ่งทำให้เรื่องของดอกเบี้ยอะไรต่างๆแล้วก็ต้นทุนต่างๆสามารถที่จะดำเนินการได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญครับท่านประธานก็คือในส่วนของทางด้าน Fitch Rating ซึ่งก็เป็นบริษัทที่จัดอันดับความน่าเชื่อถือก็ได้ล่าสุดนะครับ เมื่อประมาณกลางเดือนกรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้ Credit Rating ที่ Triple B plus หรือว่า BBB บวกซึ่งเป็นเรทที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการพูดถึงว่าภาคการคลังสาธารณะหรือว่า Public Finance เนี่ยคาดการณ์ว่าการขาดดุลการคลังของไทยจะลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งการขาดดุลที่ลดลงก็สะท้อนถึงรายได้ที่ เป็นภาษีที่เก็บมากขึ้นแล้วก็การสิ้นสุดของมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรื่องของภาคการเงินต่างประเทศเองนะครับก็ยังคงแข็งแกร่งเนื่องจากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวและสถานการณ์น้ำมันที่คลี่คลายลงไป นอกเหนือจากนั้นนะครับทาง Fitch Rating เองก็ยังบอกว่าปัจจัยที่สำคัญที่มีการอาจจะปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศได้ก็คือการลดลงของสัดส่วนหนี้ต่อภาครัฐบาลในที่เกี่ยวข้องกับ GDP อันนี้เป็นส่วนที่ Fitch Rating ได้กล่าวถึงเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนท่านประธานครับในตอนขั้นสุดท้ายตอนสรุปนี้ก็คือว่าที่ผ่านมารัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ใช้นโยบายการคลังและงบประมาณเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและก็ภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็ในเรื่องของความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์ในโลกนี้ขณะที่การก่อหนี้กว่า 70% ก็ยังเป็นหนี้เพื่อการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งบางประเทศเอง ตอนนี้ก็ยังนำแนวทางของประเทศไทยไปดำเนินการเป็นโมเดลในการพัฒนาประเทศของเขาด้วยครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากที่จะไฮไลท์ให้ทางด้านสภาผู้แทนราษฎรและพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับขอบคุณครับท่านประธานครับสวัสดี